หลายๆท่านนะครับ บอกเข้ามาส่งข้อความมาว่า สอนวิธีมัดสาย shock lead เข้ากับสาย pe หน่อย โอเค ปัญหาของเขาก็คือว่า ไอ้สาย shock lead ตอนที่มัดเนี่ยมัน มัน มันหย่อนทำให้มัดยากอ่ะงั้นมาดูขั้นตอนของผมแล้วกันเนาะ ผมใช้สาย fluoro ของ ลิลิกเนาะ ฟลูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ใช้มานานละ ชอบมัน ทนดีจะใช้ mono ก็ได้แต่ว่ามันมันโดนกระพงทักสองสามตัวมันก็เริ่มจะเป็นขุย ต้องตัดฟูเอ่อ fluoro มันจะทนกว่า โอเคมาดูเลย ก็มัดสาย fluoro นะเราเรียก shock lead แล้วกันเข้ากับ ตัวกิฟนะครับสอดเข้าไป แล้วก็สอดเข้าไปอีกทีกลับทางเดิมสอดเข้าไปอีกที ครับ ทำให้มันเป็นห่วงอย่างนี้กลมๆนะครับ แล้วเราก็วนเอาเส้นสั้นเนี่ยวนกับเส้นยาว สองสามรอบ นะครับสามรอบ แล้วก็เอามาสอดเข้ากับห่วงที่เราสร้างขึ้นกับห่วงที่มันเกิดขึ้นจากการพันเส้นสั้นกับเส้นยาว สอดมันไปลอดไปทั้งสองห่วงเลย ครับจากนั้นก็ดึง นะครับ พอดึงมันเริ่มตึงปุ๊บเราอย่าดึงต่อ ให้ใช้นิ้วดันดันเงื่อนเนี่ยให้มันไปชิดกับกิบ กับลูกหมุนกับตัวเบ็ดตูดห่วงก็แบบนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เอาคีมดึง สาเหตุที่ต้องเอานิ้วดันเนี่ยเพราะว่า ถ้าเราดึง ดึงเส้นสั้นเนี้ยกับเส้นยาวเลยให้มันให้โดยให้เลื่อนเนี่ยมันลูดลงมาชนกับกิฟเลยนะ ตรงเนี้ย มันจะมีการเบียดกันระหว่างตัวเงื่อนกับตัวสาย สายมันก็จะบี้แบน ทำให้ สูญเสียแรงดึงไปบ้างบางส่วนซึ่งเราไม่ต้องการอย่างนั้น เราต้องการให้มันคงแรงดึงเอาไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ โอเคเนี่ยออกมาไม่บี้ไม่แบนครับสวยงาม ตัดทิ้งหน่อย ครับ เสร็จแล้วก็ปัญหาของสายหย่อนนะครับ ก็คือ วิธีแก้นี่ พันกับหัวเข่าเลย สอดเข้ากับเนี่ยสอดปลายข้างนี้เข้ากับห่วงของกิบ ทีนี้เราก็จะได้สาย ชอคหลีดที่บังคับให้มันตึงได้แล้ว หมดปัญหาเรื่องการมัดนะครับ อ่ะงั้นมาดูการมัดต่อ นี้มาต่อที่สาย pe นะครับ สาย pe เอายาวสัก เอามาสักหนึ่งฟุตกว่าๆก็ได้ ครับเอามันมาทบกัน มาทบกันให้ได้ประมาณฟุตกว่าๆแล้วก็เอามาพันกับนิ้วก้อย ของเรา พันแล้วต้องไม่เลื่อนครับกี่กี่รอบก็แล้วแต่ ต้องไม่เลื่อนไม่ไหลตอนที่เรามัดตอนที่เราผูก แล้วก็แยกมันมาเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ แล้วก็เอาสาย pe ที่เราพันไว้กับหัวเข่าเราเองนี่แหละมาสอดไปด้านล่างแล้วก็เริ่มพัน พันด้านบน สอดล่างขึ้นบนน่ะจากนิ้วชี้ไปนิ้วโป้งนิ้วชี้ไปนิ้วโป้งสลับไป อ่าอย่างนี้นะครับนิ้วกลางนิ้วกลางมือขวาจับไว้ แล้วก็มาพันพอ ช่วงที่เราพันกับด้านนิ้วโป้งเนี่ยนิ้วโป้งต้องหงายขึ้น รับรับกับสายช็อคไม่งั้นเดี๋ยวมันเป็นเป็นเป็นปุ่มไม่สวยตีแล้วมัน มันจะสะดุดไกด์นะครับ ก็พันไปเรื่อยๆครับนิ้วชี้สลับนิ้วโป้งไปเรื่อยๆ สายช็อคที่มันตึงเนี่ยจะทำให้เรา control มันได้ง่ายมากนะครับ เวลามัดก็จะง่ายออกมาสวยงามด้วย ถ้ามันเป็นนั่นหน่อยก็ ห่างหน่อยก็เลื่อน ดันดันเลื่อนเลื่อนรูดรูดมันหน่อยนะครับ ก็จะช่วยได้ สักสิบรอบสิบห้ารอบฝั่งละนะฝั่งละ นิ้วโป้งสิบห้าก็ต้องนิ้วชี้สิบห้าใช่ไหม โอเค ประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้แล้วกัน แนวแนวประมาณนี้เนาะ แล้วก็คลายออกมา คลายออกมาเนี่ยก็ จะได้เป็นลักษณะนี้ ไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่าเนาะ สายมันก็เส้นเล็กด้วย ฟูโรที่ผมใช้นี่ลืมบอกไป สามสิบปอนด์นะ เราก็เอาตัว ฟูโรเนี่ยมาแนบกับสายเส้นยาว เส้นนี้มาจากในรอกอะนะครับของ pe นะครับ แล้วก็ เก็บ จะดูผมเงอะงะหน่อยนะเพราะว่า กล้องมันเกะกะ อ่ะเก็บโดยการมัด รอบเดียวนะครับพันอย่างนี้รอบหนึ่งแล้วก็ดึงไป ดึงไป อ่า ได้รอบหนึ่งก็ง่ายแล้วทีนี้ได้ ทำก็สะดวกแล้วทีนี้เพราะมันมัดติดกันแล้ว ก็พันไปเรื่อยๆครับเอ่อ ประมาณสัก ห้าครั้งก็ได้ ห้าครั้งหกครั้งเจ็ดครั้งไม่รู้แล้วแต่แล้วแต่จะ ยิ่งเยอะก็ยิ่งดียิ่งแน่นดีนะครับ แต่อันนี้เราพันทบเดียวก่อนเนาะ ดูแล้วงงไหม เนี่ย ก็คือเส้นสั้นของ ชอคลีดกับเส้นในเมนของในรอกของ pe ครับแนบติดกันแล้วก็เอาเส้นสั้นของ pe เนี่ย พันกับ ไอ้สองเส้นที่เรามารวบรวบติดกันเนี่ย มาดึงไปเรื่อยๆแล้วก็มัดไปเรื่อยๆ อ่ะเอาเป็นว่าแล้วแต่แต่ละคนแล้วกันจะกี่รอบก็จะมัดกี่ทีก็แล้วแต่ นะครับ ทีนี้ เราก็มาเก็บสองรอบ หนึ่ง สองนะครับทีหนึ่ง แล้วก็ดึง อีกสักรอบก็ได้อ่ะสองรอบอีกทีหนึ่ง สอง อ่า โอเค พอได้อย่างนี้แล้วอย่าเพิ่งตัดสาย pe นะครับ ตัดสายฟูโลออกก่อน ตัดให้แนบๆเลยก็ได้ จะสังเกตว่าผมตัดแนบเลยนะ ไม่กลัวหลุดหรอกมันเพราะมันไม่หลุด <laughs> ถ้ามันไม่แนบเนี่ยเดี๋ยวเวลาตีแล้วมันสะดุดไกล หนึ่ง สองแล้วพันต่อเอาสายสั้นของ pe เนี่ยพันกับสายยาวของ pe อีกที สองรอบนะ สองรอบหนึ่งครั้งอ่ะสองรอบอีกอีกสักสองสามครั้งก็ได้ เอ้ย จับไม่โดน <laughs> อ่ะ อีกสักครั้งหนึ่งอ่ะ หนึ่ง สอง อ่ะโอเค อืมเป็นครีมที่ผมชอบมากเลยเนี่ยตัดสาย pe โดยเฉพาะผมใช้ตัดสาย pe โดยเฉพาะเลย มันกรึบเดียว ขาดตัดให้แนบเลยก็ได้ครับ โอเค ก็จะได้เป็น เงื่อนประมาณนี้เห็นไหมครับ ประมาณนี้ครับ ดันๆหน่อยให้มัน ชิดๆโอเคประมาณนี้ ประมาณนี้ไม่รู้เห็นป่ะไม่รู้ เวลาตีแล้วมันก็จะไม่สะดุดไกล แล้วก็แน่นหนาด้วยนะครับ